ก็สวัสดีนะครับใน EP ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการทำหน้าสกรีนนะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ให้กับแอปเราใช่ไหมครับ แล้วก็หน่วงเวลาไว้ 3 วินาทีนะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าหลักนะครับ ใน EP นี้นะครับ ผมจะทำตัวเช็คอินเทอร์เน็ตนะครับว่าแอปเรานะครับมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไหมนะครับ แต่ถ้ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะแจ้งสถานะขึ้นมาว่าคุณได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ด้วยเครือข่ายแบบไหนแบบ mobile แบบ network นะครับหรือแบบอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนมาบอกว่าคุณไม่ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าบางทีเราต้องการที่จะส่งค่า API นะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อไปขอข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อมาแสดงที่แอปเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเช็คก่อนว่าเครื่องเราเนี่ยนะครับมันมีการเชื่อมเน็ตไหม ถ้ามีการเชื่อมก็อนุญาตให้เข้าสู่ระบบได้นะครับ ถ้าไม่มีการเชื่อมก็ขึ้นข้อความแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เราก็ทำการปรับแก้ให้มันสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย ตัวแพ็กเกจที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้แพ็กเกจที่ชื่อว่า connectivity นะครับ underscore plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ 6.1.0 เนี่ยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตเมื่อ 8 วันที่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ในการเช็คว่าเราได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไหมนะครับ ตัวแพ็กเกจเองนะครับ ก็มีคู่มือให้นะครับว่า นี่เป็นคู่มือเขานะครับคร่าวๆนะครับ ที่เขาให้มานะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้ตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ตัวอย่างเขาไปศึกษาได้นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการติดตั้งตัวแพ็กเกจตัวนี้ลงใน pubspec แล้วก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวอย่างการติดตั้งนะครับ แล้วก็ก๊อปคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาที่ตัว VS Code เรานะครับ แล้วก็มาที่ pubspec นะครับ ผมจะวางตัวแพ็กเกจลงไปนะครับโอเคนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการเซฟเพื่อโหลดแพ็กเกจลงมาในโปรเจกต์เราใช่ไหมครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ใช้คำสั่ง flutter clean นะครับ ตัว flutter clean เองก็จะทำการลบแพ็กเกจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่อยู่บนเครื่องเราให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับ อันนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ รอสักครู่ วิธีการนี้นะครับ ในกรณีที่เราไปดาวน์โหลดตัวอย่างโค้ดมาใช่ไหมครับเวอร์ชันนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องเรานะครับ ทีนี้ตัวโค้ดเองนะมันไม่สามารถทำงานได้นะครับ เครื่องที่เขาเขียนไว้เป็นตัวอย่างกับเครื่องเรานะครับ ทรัพยากรมันไม่เหมือนกันนะครับ วิธีแก้ก็คือเราก็ใช้คำสั่งนะครับ ตัว Flutter clean ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เพื่อเคลียร์ทุกอย่างออกจากเครื่องให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้อีกคำสั่ง flutter นะครับ package get นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดตัวแพ็กเกจเข้ามาใหม่นะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเรานะครับ มันสามารถที่ทำงานได้ปกตินะครับ ก็คือเอาข้อมูลจากเครื่องอื่นนะครับ มารันบนเครื่องเรานะครับ ช่วงนี้รอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะนานหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วต่อไปผมก็ทำการดาวน์โหลดแพ็กเกจเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง flutter pub get นะครับ ก็จะทำการติดตั้งแพ็กเกจใหม่เข้ามาในเครื่องเรา โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเปิดการเข้าถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่ไฟล์ Android Manifest ตัวนี้นะครับ ซึ่งไฟล์นี้อยู่ที่โฟลเดอร์ Android นะครับ อยู่ที่แอป อยู่ที่ src อยู่ที่ main นะครับ เราก็จะเจอไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ชนิด .xml นะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มสิทธิ์การเข้าถึงอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็เป็น use นะครับ ขีด permission นะครับ permission คือสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ แล้วก็ Android นะครับ Permission ตัวแรกนะครับ ที่เราอนุญาตให้เข้าถึงได้นะครับ ก็คือตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อนนะครับ ผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ ว่าแต่ละตัวมันสำคัญยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 เพื่อความรวดเร็วผมก๊อปอันนี้มาแล้วกันนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัว access นะครับ underscore network นะครับ แล้วก็ underscore state นะครับ โอเค 2 ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าไอ้2ตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัว permission นะครับ ที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ในกรณีที่เราจะต่อเน็ตนะครับ เราจะต่อได้ 2 วิธีนะ วิธีแรกก็คือใช้เน็ตโทรศัพท์ของเราเองนะครับ ที่เป็นเน็ตซิมโทรศัพท์เรานะครับ ในระบบ cellular นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น Access Network ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราไปเกาะเครือข่ายนะครับ เช่นเราไปเกาะเครือข่าย Wi-Fi นะครับ ไปเกาะเครือข่าย network ต่างๆนะครับ เข้าถึงสิทธิ์ permission อยู่ 2 ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ผมจะเก็บไว้ในไฟล์ first screen นะครับ ในตัวของ init state นะครับ ก็คือเมื่อหน้า first screen ทำงานใช่ไหมครับ ตัว init state ก็จะทำงานก่อนเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ฟังก์ชันผมก็จะทำงานก่อนเลยนะครับทำงานก่อน timer อีกนะครับ โอเคนะครับ ผมตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ว่า check นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ connect นะครับ โอเคนะครับ ชื่อฟังก์ชันว่า check internet connect นะครับ ฟังก์ชันนี้ผมจะให้มาทำงานต่อจาก init state นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นชนิดที่เป็น future นะครับ ส่วนฟังก์ชัน future ทำงานยังไง อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาฟังก์ชัน check internet นะครับ มาวางไว้นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง async นะครับ เดี๋ยว async ทำงานยังไงนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ async ทำงานแล้วนะครับ มันก็จะไปตรวจสอบตัว connectivity นะครับ ว่า connectivity นะมีการเชื่อมต่อไหมนะครับ ผมสร้างตัวแปรตัวหนึ่งตัวแปรผมชื่อว่า connectivity นะครับ resource นะครับ แล้วก็ใส่ await เข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะเป็น connectivity นะครับ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้อง insert เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปก๊อปมานะครับ ต้องไปเอา import ตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ ตัวโค้ดตัวนี้นะครับ ผมปรับเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันไม่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ ผมก็จะเขียนตัวใหม่ เขียนแบบใหม่นะครับ ก็คือถ้าเราก๊อปมาทั้งหมดนี้นะครับ มันก็เกิดมันจะฟ้องว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำการปรับนะครับ ทีนี้ผมก็เอาตัวอันนี้ import ลงไปนะครับ ต่อจากนี้เลยนะ ก็ import ลงไปนะครับ โอเค ตัวนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเช็คนะครับ เช็คอินเทอร์เน็ตนี่เช็คตัวนี้นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อเน็ตนะมันจะเกิดการหน่วงเวลาขึ้นสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะทำงานเลยทันทีนะครับ ช่วงระยะเวลานั้นนะครับ เราต้องใส่ async นะครับ รอมันนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ แล้วก็มี await ในช่วงที่มันทำงานนะก็ใส่ await เข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอาโค้ดทั้งหมดนี้นะครับ นี่ที่เขาวางไว้นะครับ ที่เป็นตัวอย่างกรอบมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในโปรเจกต์ของเรานะครับ ต่อจากตัวนี้แหละนะครับ โอเค ทีนี้ ตัวนี้กับตัวนี้มันต้องเป็นชื่อเดียวกัน โอเค ผมออกก๊อปตัวนี้นะครับ ให้มันชื่อเดียวกันแล้วกัน โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนแรกผมอาจจะตั้งชื่อไม่ตรงนะครับ ต่อไปผมจะทำการจัดโค้ดนะครับ ตัวแรกนะครับ เราจะทำการเช็คผ่าน mobile ก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์ของเรานะครับ มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน mobile ไหมนะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่อผ่าน mobile ก็ให้มันปริ้นเอาออกมาดูนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะก๊อปบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณเชื่อมผ่าน mobile นะ คุณก็ปริ้นคำสั่งนี้ออกมา โอเคนะครับ อันนี้ผมลบ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi พิมพ์คำสั่งนี้ออกมานะครับ ต่อเข้าไป อันนี้ลบออกนะครับ เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายแลนนะครับ จริงๆ mobile เราไม่ได้ต่อสายแลนนะครับ แต่ว่าก็ใส่เผื่อไว้นะครับ เผื่อบางทีเราเอาโทรศัพท์เราไปเชื่อมต่อสายแลนนะครับ โดยวิธีการต่างๆ อันนี้ก็เขียนกันไว้นะครับ เดี๋ยวเซตก่อน ต่อไปนะครับ เชื่อมต่อ VPN นะครับ อันนี้ก็คือตรวจสอบสถานะว่า mobile เราเชื่อมต่อผ่าน VPN ไหมนะครับ นี้ VPN นะครับ แล้วก็ Bluetooth นะครับ อินเทอร์เน็ตผ่าน Bluetooth นะครับ โอเค ผมวาง นี่คือบลูทูธนะครับ แล้วก็เครือข่ายอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ทั้ง 4 เครือข่ายที่กล่าวมานะครับ ไม่ใช่ผ่าน mobile ผ่าน Wi-Fi นะครับ ผ่าน network ที่เป็นอินเทอร์เน็ตผ่าน VPN ผ่านบลูทูธนะครับ ก็จะเป็นเครือข่ายอื่นๆ คือตัวนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ให้มันพิมพ์คำว่า no available นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ออกมานะครับ ไม่ได้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็พิมพ์คำสั่งนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็จัดโค้ดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะรันเดี๋ยวผมขยายแล้วผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเลือกใช้แพ็กเกจตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นการ import เข้ามา แล้วผมก็สร้างฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าฟังก์ชัน check internet นะครับ connection นะครับ ที่อยู่ใน init state ครับ พอหน้านี้ first screen มันทำงานใช่ไหมครับ ตัว init state ทำงาน แล้วก็เลือกใช้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วถึงจะใช้ฟังก์ชัน timer นะครับ มันต้องตรวจสอบอินเทอร์เน็ตก่อนว่าอินเทอร์เน็ตเรานะมีไหมนะครับ เสร็จจากนั้นมันถึงจะเข้าสู่ฟังก์ชัน timer แล้วก็หน่วงไว้ แล้วก็ค่อยไปหน้าถัดไปนะครับ ทีนี้เมื่อฟังก์ชัน check internet ทำงานนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่บรรทัดที่ 31 นะครับ ซึ่งชนิดฟังก์ชันเป็นแบบ future นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ async นะครับ เพื่อรอไม่ให้เกิดการ error ขึ้นนะครับ เมื่อมันทำงานก็ใส่ await เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วพอมันตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ผมก็สร้างตัวแปรเป็นชนิด var ขึ้นมานะครับ เก็บนะครับ เป็น connectivity resource ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการตรวจสอบว่า เรา connect ผ่าน mobile ไหมนะครับ ถ้า connect ผ่านอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ mobile มันก็จะพิมพ์คำว่า mobile network ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า Wi-Fi นะครับ network ขึ้นมานะครับ หรือผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นแบบสายแลนนะครับ ผ่าน VPN ผ่านบลูทูธหรือผ่านอื่นๆนะครับ ก็จะพิมพ์ข้อความขึ้นมานะครับ แต่ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อเลยนะครับ มันก็จะพิมพ์คำว่า no available นะครับ network type นะครับขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทำการรันโค้ดกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการรันเพื่อทดสอบโค้ดที่เราเขียนนะครับ ผมกดรันเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็รอนะครับ โอเคนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาแล้วนะครับ ดูที่ว่ามันปริ้นคำว่าอะไรออกมา ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เจอแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ Wi-Fi is available นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือสถานะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ